เริ่มลงทุน เพิ่งจะเริ่มเลยเจอศัพท์ใหม่ๆเยอะแยะมากมายที่ไม่คุ้นหูเลยนะฮะรวมถึงคำหนึ่งที่เจอบ่อยมากคำว่าแตกพาร์แตกพาร์อะไรคือพาร์ under par over par เกี่ยวกับกอล์ฟหรือเปล่าเคยดูรายการกอล์ฟ <laughs> ไขข้อสงสัยอย่างแน่นอนนะฮะ Krungsri The COACH คิดไม่ออก เดี๋ยวตอบให้ อ่ะมาฟังคำตอบเลยกับ COACH ระดับประเทศต้อนรับเลยครับกับ COACH เอ็ดดี้สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ คำนี้ไม่ได้เกี่ยวกับกอล์ฟนะฮะ
ไม่เกี่ยวกับคอปครับ พานี่ไม่เกี่ยวครับ เป็นราคาพาของหุ้นนะครับ
อ๋อเนี่ยดีคำว่าแตกพาร์แตกพาร์เดี๋ยวได้เข้าใจกันงั้นเท้าความมันก่อนเลยครับก่อนที่เข้าใจคำว่าแตกพาร์อะไรคือคำว่าราคาพาร์ครับ
ครับผม ราคาพาเนี่ยจริงๆต้องย้อนไปเลย ต้องเป็นวันที่จัดตั้งบริษัท ก็ขึ้นอยู่ว่าไปจัดตั้งด้วยทุนเท่าไหร่ แตกจำนวนหุ้นเท่าไหร่ สมมุติเลยง่ายๆหนึ่งจดทะเบียนหนึ่งร้อยล้านบาท ใส่หุ้นบอกว่าเออต้องการแตกหุ้นสักหนึ่งร้อยล้านหุ้น ก็คือหุ้นละหนึ่งบาท
หุ้นละบาท
แล้วมันก็จะเป็นราคาณจุดตั้งต้นจัดตั้งบริษัทเลยก็คือพาหนึ่งบาทต่อหุ้น
ครับ
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นนี่คือราคาพานะครับ
มันคือเอาเรื่องของทุนจดทะเบียน
ใช่ครับ
แล้วก็มาหารด้วยจำนวนหุ้น
ครับ
ที่ก็อยู่ที่ว่าเขาจะตั้งไว้เท่าไหร่
ตั้งไว้เท่าไหร่
ถ้าเท่าๆกันก็คือ
หนึ่งบาทต่อหุ้นเป็นที่นิยมเป็นที่
หนึ่ง หนึ่งบาทต่อหุ้นอันนี้คือเป็นที่นิยมเลยใช่ไหมฮะ
เป็นที่ เป็นที่นิยมกัน
ตั้งให้เท่าๆกันจะได้เข้าใจกันง่ายๆ
ครับ อันนี้คือณวันตั้งต้นบริษัทแล้วก็จะมีคำหนึ่งที่นักลงทุนอาจจะเข้ามาแล้วก็ได้ยินบ่อยก็คือแตกพามันคืออะไร
ครับ แตกพาเนี่ยนะฮะใช่ครับอยากให้
ครับผม
COACH อธิบายครับเข้าใจคำว่าพาละอะไรคือแตกพาฮะ
แตกพาเนี่ยเป็นการเหมือนเป็นการเพิ่มสภาพคล่องจริงๆมูลค่าเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงมันคือราคาคูณจำนวนหุ้นอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะครับหุ้นตัวหนึ่งที่ทุกคนรู้จักดีนะปูนใหญ่ปูนซีเมนต์ไทยนะครับเริ่มต้นเนี่ยก็คือสิบสองล้านหุ้นหุ้นละร้อยบาทก็คือ
ครับ
หนึ่งพันสองร้อย
หุ้น
ล้าน
พันสองร้อยล้านนี่คือทุนจดทะเบียน
นี่นี่ทุนจดทะเบียนต่อมาในเมื่อประมาณปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะมีการแตกพาจากราคาพาหนึ่งร้อยบาทต่อหุ้นเป็นราคาพาสิบบาทต่อหุ้น
อ้าวจากตอนแรกที่วางไว้หนึ่งร้อยบาทต่อหุ้น
ก็คือราคาพา
กลายเป็นสิบเหรอฮะ
สิบบาทต่อหุ้น
อ๋อ
จำนวนหุ้นก็เลยกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบล้านหุ้นแต่จับจับมาคูณกันเป็นไงสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบก็
อ้าวจะ
หนึ่งพันสองร้อย เหมือนเดิม
เท่าเดิม
เท่าเดิม
อ๋องั้นงั้นตัวตั้งที่เป็นมูลค่าณวันจดก็คือยังเท่าเดิม
เท่าเดิมเพียงแต่ว่าจะเปลี่ยนแปลงระหว่างราคาพากับจำนวนหุ้นแค่นั้นเองมันก็เลยพูดว่าแตกพาแตกพาแต่จริงๆมันคือการลดราคาพาแล้วจำนวนหุ้นก็เพิ่มขึ้น
อ๋อ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเมื่อปีสองพันสามทางปูนซีเมนต์ไทยก็แตกอีกรอบ
อ๋อแตกพานี่ไม่ใช่ครั้งเดียวนะฮะ
อ่าสองครั้ง
สามารถแตกพาได้เรื่อยๆ
โหแตกเป็นหลักสตางค์ก็ได้ครับไม่มีไม่มีกำหนด
อ๋อเหรอฮะอันนี้คือจากจากตัวอย่างจริงเลยจากหนึ่งร้อยไปเป็นสิบครั้งที่สองนี่สิบเป็นเท่าไหร่ฮะ
เป็นสิบ สิบเป็นหนึ่งบาทต่อหุ้น
สิบเป็นหนึ่งงั้นก็คือหารสิบอีก
ครับ หารสิบอีกรอบ
นี่คือจากร้อยนะมามาเป็นสิบนี่คือหารสิบซึ่งทำให้จำนวนผู้ถือหุ้นคูณสิบนั่นหมายความว่าจำนวนหุ้นที่เมื่อกี้เราคูณสิบไปแล้วไปเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบล้านหุ้นเนี่ยต้องคูณสิบอีก
ใช่ครับ สิบ สิบล้านหุ้น ใช่ครับคูณอีกรอบหนึ่งพันสองร้อยล้านหุ้นใช่ครับสำหรับปูนใหญ่ของนะปูนซีเมนต์ไทย
ก็เป็นหนึ่งพันสองร้อยล้านหุ้นเหรอฮะ โอเค เข้าใจวิธีการคำนวณแล้วครับแต่ว่า
ครับ
COACH เขาทำไปเพื่ออะไรฮะ
โดยหลักการก็คือเพื่อเพิ่มสภาพคล่องลองคิดดูนะราคาหุ้นหลักสามร้อยบ้างห้าร้อยบ้างแล้วแต่ช่วงจังหวะวัฏจักรเศรษฐกิจเนี่ยจะลงทุนขั้นต่ำหนึ่งร้อยหุ้นใช่ไหมล็อตหนึ่งห้าหมื่น
ขั้นต่ำคือ หนึ่งร้อยหุ้นที่ COACH เอ็ดดี้เคยมาแล้วนะใครที่ยังไม่เคยดู
ใช่
อี พี นั้นหรืออยากดูอีกทีย้อนกลับไปดูได้แต่ขั้นต่ำคือจำนวนหนึ่งร้อยหุ้น
ย้อนกลับไปดู ใช่ครับ
นี่คือล็อตหนึ่งอะฮะ
ล็อตหนึ่ง
ห้าร้อยบาทต่อหุ้น
ครับ
หนึ่งร้อยหุ้นขั้นต่ำงั้นคูณไปก็คือต้องมี ห้าหมื่นบาทนะ
หุ้น อ่า
ในการเริ่มลงทุนงั้นถือว่าเยอะมาก
ใช่ รายย่อยบางคนก็โอ้โห
อาจจะไม่ไหว
อาจจะลงทุนแค่ตัวเดียวไม่สามารถไปกระจายความเสี่ยงที่ตัวอื่นได้อะไรอย่างนี้
อ่าแต่อยากจะกระจายใช่ไหมฮะอ่า
อ่าการลงทุนต้องกระจายความเสี่ยงถึงจะดีราคาหุ้นก็จะลดลงจำนวนเงินที่ซื้อหนึ่งล็อตก็ลดลงทำให้นักลงทุนรายย่อยสามารถเข้าถึงได้มากขึ้น
ครับผม อ๋องั้นเป้าหมายคือเพื่อเข้าหานักลงทุนหน้าใหม่ๆในวันที่ราคามันเริ่มราสูงขึ้นไปเรื่อยๆสูงเกินเอื้อมแล้วเหมือนราคามันสูงเกินหลักการก็คือแตกพา
ใช่ครับ อ่า อ่า แตกพา
ให้ราคาดูเข้าถึงได้ง่าย
พอเข้าถึงได้ง่ายเนี่ยข้อดีก็คือมีการซื้อง่ายขายคล่องต้องมองกันมันอาจจะมีพรีเมียมขึ้นมาด้วยมันจะอาจจะราคาจะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะ
ครับ พอมีเหตุการณ์แตกพาเนี่ย
ครับ
มักจะมีราคาขึ้นมาด้วย
อ่า
ขอถามอีกนิดนึงครับ COACH ว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าห้าร้อยบาทต่อหุ้น
ครับ
แล้วถ้ามีการแตกพาราคาห้าร้อยบาทต่อหุ้นมันจะกลายเป็นเท่าไหร่ฮะ
ครับ ก็หารสิบฮะ
ก็หารสิบ
อ่าก็ประมาณห้าสิบ
ถูกไหมฮะ ห้าร้อยบาทต่อหุ้นกลายเป็นห้าสิบบาทต่อหุ้น
ครับใช่ครับ
อ๋อก็ฟังดูแล้วมีแต่ข้อดีแล้วสำหรับนักลงทุนมันมันมีข้อเสียไหมฮะ
ข้อเสียก็มีครับอะไรที่มีดีก็ต้องมีเสียพอจำนวนหุ้นเยอะขึ้นเนี่ยนักลงทุนก็รายย่อยเข้าถึงมากขึ้นจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยก็จะเยอะขึ้นด้วยเกิดมีบางช่วงผู้ถือหุ้นรายใหญ่ต้องการสมมุติมีตัดสินใจทางธุรกิจที่มีผลกระทบเช่นไปซื้อกิจการนักลงทุนรายย่อยอาจจะมองเป็นการซื้อกิจการที่แพงไปแล้วอยากแบบไปคัดค้านพอนักลงทุนรายย่อยแบบกระจายกันเยอะเนี่ยมันรวบรวมคะแนนเสียงไปสู้ลำบาก
งั้นอาจจะอาจจะมีความยุ่งยากตรงนั้น
ใช่
งั้นถ้ามีแตกพา
ก็ต้องมีรวมพา
มีคำว่ารวมพาด้วยใช่ไหมฮะ
มีครับมีครับ
อ่ะงั้นควรจะต้องเข้าใจกันสักหน่อย
ใช่ครับถึงแม้จะไม่ค่อยเห็นบ่อยเท่าแตกพาแต่ก็มีรวมพาก็ส่วนใหญ่จะเกิดกับหุ้นที่แบบผ่านการปรับโครงสร้างมาเยอะพอปรับโครงสร้างมีการเพิ่มทุนมีอะไรจำนวนหุ้นก็เยอะมากแล้วมูลค่าหุ้นก็ ต่ำบาทอย่างเงี้ย
คำว่าต่ำบาทนี่หมายถึงว่าแบบราคาหุ้น เจ็ดสิบแปดสิบ สตางค์อะไรอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยพอขยับหนึ่งช่องก็จะมีผลเยอะเช่นสิบตังค์ขยับหนึ่งช่องก็ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ละกำไรขาดทุน สองเปอร์เซ็นต์ เลยเวลาเข้าไปทำการซื้อขาย
ก็เลยไม่น่าดึงดูด
ใช่ครับซึ่งปกติเนี่ยเราถ้าย้อนไปอดีตอย่างที่เราพูดไว้เนี่ยโดยทั่วไปเมื่อวันเริ่มต้นเนี่ยนิยมกันพาหนึ่งบาทพอต่ำหุ้นต่ำบาทก็แสดงว่าถ้าไปเทียบกับพาแล้วมันต่ำกว่าพาไหมถ้าต่ำกว่าพามันก็อาจจะสะท้อนว่าผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเนี่ยมันมันขาดทุนทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นลดลงมันก็จะมีการ ปรับโครงสร้างหนี้เปลี่ยนหนี้เป็นทุนจำนวนหุ้นก็เพิ่มขึ้น
ครับ
นะเป็นหลักดับหมื่นล้านหุ้นพอเกินหมื่นเนี่ยมันก็ทำให้ราคาหุ้นก็ยิ่งต่ำลงไปอีก
ก็เลยทำให้มัน น่าดึงดูดมากขึ้นโดยการ
รวมพาซะ
รวมพาร์อย่างนี้แปลว่าเป้าหมายเดียวกันกับแตกพาร์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็
คือเพื่อให้มันดูดูดีดูน่าสนใจ
ดูน่าสนใจ แต่ว่ามันจะมีสัญญาลบนิดๆนะในการกรณีการรวมพาร์
ครับ
เพราะว่าปกติไม่ค่อยมีไม่ค่อยทำกัน
อ๋อโอเค ก็ประมาณนี้ให้ได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจศัพท์เพิ่มเติมนี้ทั้งคำว่าพารวมถึงแตกพาร์รวมพาร์แล้วก็คำอื่นๆที่แน่นอนตัวพาเองเนี่ยเป็นจุดอ้างอิงศัพท์อื่นๆนะฮะก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะฮะเพราะการลงทุนก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็
เรียนรู้ไม่สิ้นสุดต้องเรียกว่า
เรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆนะฮะขอบคุณมากๆครับ COACH เอ็ดดี้ขอบคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับเหมือนเดิมครับใครที่มีคำถามอะไรพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะฮะแล้วก็เราจะหยิบยกมาเป็น topic ที่น่าสนใจเพราะนี่คือ Krungsri The COACH คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้กด subscribe รอไว้เลยนะฮะกดกระดิ่งยิ่งดีเลย อี พี หน้ามาจะได้เตือนแล้วก็ได้รับชมกันก่อนใครจะได้ไม่พลาดกับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับวันนี้แบม COACH เอ็ดดี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ